สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่ Emirates Stadium นะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่าง อาร์เซน่อล นะครับ พบกับ ลิเวอร์พูล แล้วก็เป็น Super Big Match ด้วยในเกมนี้ แต่ว่าก็ทั้งคู่เสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ จืดๆเลยง่วงๆเลยนะ ถ้าใครได้ชมผมว่าก็คงมีหลับในเกมนี้ ศูนย์ศูนย์ ที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวเราได้ไปไล่เรียงกันนะครับ ว่าเกมนี้มันมันมีอะไรที่น่าสนใจและให้เราได้พูดถึงกันบ้างก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เหมือนเดิมนะ ผมขออนุญาตนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยในเรื่องของการสนับสนุนช่องผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ เหมือนเหมือนเกมที่ City drop คะแนนลงสำหรับ อาร์เซน่อล ก็คงก็คงเป็นที่น่าเสียดายสำหรับแฟนๆของ อาร์เซน่อล นะครับ ในเรื่องของการที่จะทำแต้มเพื่อฉีก City ถ้าวันนี้ อาร์เซน่อล เอาชนะ ลิเวอร์พูล ได้จะเป็นช่องว่างเนี่ยมันจะเป็น แปด แต้ม แต่พอเสมอเนี่ยก็กลับมาเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าเป็น หก คะแนน เพราะว่า City เองก็ไปสะดุดด้วยเหมือนกัน อย่างที่ผมพูดว่าผมไม่เชื่อว่าทั้ง City และก็ อาร์เซน่อล จะไม่ drop คะแนนลง หลังจากที่ผ่านช่วง สิบเจ็ดสิบแปด เกมมา คือถ้าใครยืนระยะได้ก็ว่ากันไปครับ แต่ผมไม่เชื่อว่าทั้งคู่จะไม่มีเกมที่พวกเขาจะ drop คะแนน อาจจะหนึ่งบ้าง อาจจะไม่ไม่ไม่ได้แต้มเลยก็ได้ แต่สิ่งสำคัญนั่นคือการกลับมาครับ หลังจากซิตี้สะดุดไปสามเกมติดต่อกันที่พวกเขาทำได้แค่แต้มเดียว เหมือนกันนะครับ พออาร์เซนอลสะดุดกับลิเวอร์พูลเนี้ยผมว่ายังดีที่มันเป็นโปรแกรมที่หลังจากเกมนี้ไปอาร์เซนอลจะได้เล่น เอฟ เอ คัพกับลีกคัพและจะกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยในวันที่ สิบแปด นะครับ สิบแปด เดือนนี้แหละ ส่วนลิเวอร์พูลจะเล่นวันที่ สิบเจ็ด นั่นหมายความว่าจะมีเวลาให้เตรียมทีมหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูล แต่ว่านั่นแหละครับ มันเลยทำให้ดูว่าอาร์เซนอลมีเวลาในเกมลีกด้วยเหมือนกัน ช่องว่าง หก คะแนนจะรักษามันยืดยาวออกไปได้มากน้อยแค่ไหน อันนั้นไปว่ากันละกัน ส่วนในเกมนี้นะครับ มาพูดกันเลย ศูนย์ศูนย์ อาร์เซนอลหาทางเจาะ วันนี้ลิเวอร์พูลเล่น โอ้โห เหนียวจริงๆ แล้วพอเข้าใจได้นะ ผมไม่ได้คิดว่าลิเวอร์พูลเองมาเพื่อเล่นเพื่อเอาเสมอหรือ แต่ผมแค่รู้สึกว่าช่วงนี้ของลิเวอร์พูลหนึ่งคือผู้เล่นมันไม่อำนวยให้กับลิเวอร์พูลในการที่จะไปเล่นในรูปแบบเดิมของพวกเขา มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปไปตามสถานการณ์ ปีกของลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่ได้จัดจ้านเหมือนยุคก่อนแล้วนะครับ ก็ต้องเล่นไปตามไปตามแบบนี้ คือถ้าไปเปิดหน้าแรกใส่อาร์เซนอลผมว่าก็พัง ก็เลยเป็นรูปแบบการเล่นแบบนี้ พอเล่นเกมจริงๆหลังของลิเวอร์พูลยืนกันห้าคนนะครับ แล้วตรงกลางสองคนหน้าเป็นสาม สามโดยที่ไม่มีหน้าเป้า มีเวียสยืนเป็นตรงกลาง ขวาเป็นโซโบสไลนะครับ ซ้ายเป็นตัวของเอ่อกักโปก จะเล่นอยู่แบบนี้ เหนียวแน่นดีครับ ผม ผมว่ารูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลดูมีวินัย ใช้ความเป็นฟิมปงในการขึ้นเกมรุกทางด้านขวา ใช้ความเร็วของฟิมปงนี่แหละ ฉีกเกมรับของอาร์เซนอล ครึ่งแรกต้องยอมรับว่าฮินกาปิเอเองก็ประกบตัวของฟิมปงได้ดี น่าจะรู้เหลี่ยมกันนะครับ เพราะร่วมทีมกันมา นั่นแหละผมว่าครึ่งแรกเนี่ยโอกาสที่ดีที่สุดก็คงเป็นของลิเวอร์พูลที่ซาลิบากับตัวของรายาไม่ได้สื่อสารกันเท่าไหร่ รายาเองก็ทำมือแบบนี้เหมือนกันซาลิบาเองก็ทำมือเหมือนกันคือต่างคนต่างไม่ได้ยินอ่ะผมว่าซาลิบาเองอ่ะไม่ได้ยินจริงๆนะครับต่อให้ เอ่อรายาตะโกนยังไงเสียงในสนามผมว่ามันดังเกินไป รายาเห็นทุกอย่างก็น่าจะพอที่จะเดาจังหวะการเล่นของซาลิบาได้แต่สุดท้ายเกือบพังไปเหมือนกันยังดีที่ขาของรายายังไวอยู่ คือถ้าปล่อยบอลผ่านไปเนี่ยผมว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่สุดท้ายเป็นแบดลี่นะครับที่ชิปบอลไปชนคาน ถ้าลูกนี้เข้าไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาร์เซนอลเองจะกลับมาตีเสมอลิเวอร์พูลยังไงจะเจาะลิเวอร์พูลยังไงเพราะว่านี้เกมรับของลิเวอร์พูลเหนียวแน่นเหลือเกินไม่มีช่องว่างครับแต่โอกาสของอาร์เซนอลมันถามว่ามีไหมมีจังหวะที่ครึ่งแรกที่ซาก้าเองก็มีโอกาสได้มุดเข้าไปเหมือนกัน อารมณ์เหมือนกับนอนมาอิ่มๆมุดผ่านเกอร์เคสเข้าไปแล้วก็ผ่านบอลเข้ามาแต่ว่าตรงนั้นมันไม่มีใครเลยครับ บอลของอาร์เซนอลมันขาดหายไปในเรื่องของการยืนตำแหน่งอะไรกัน พอไม่มีใครก็นั่นแหละครับมันก็เลยไม่ได้มีโอกาสขนาดนั้นยิ่งเล่นไปก็ยิ่ง เกมมันก็ทันกันอ่ะเพราะว่าทั้งทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลบีบเข้าหากันครับจั่วชิด press แล้วก็รอจังหวะที่อีกฝ่ายพลาดแต่วันนี้ลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้พลาดให้กับอาร์เซนอลเพราะการยืนหลังสามแล้วมีฟิมปงเป็นตัวรุกก็ก็ก็ทิ้งความกังวลให้กับอาร์เซนอลเหมือนกัน ครึ่งแรกเนี่ยศูนย์ศูนย์แบบ รอการแก้เกมของอาร์เตต้าพยายามแล้วนะครับไม่ใช่ไม่พยายาม เอ่อครึ่งแรก ผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นส่วนครึ่งหลังก็ เกมมันก็ยังคงเหมือนเดิมอะเกมมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปส่วนอาร์เซนอล เอ่ออาร์เซนอลเนี่ยถ้าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมอาร์เตต้าถึงไม่เปิดเกมเข้าใส่ เอ่อผมว่าด้วย ด้วยความที่ฮินกาปิเอเจ็บผมว่าอาร์เตต้าต้องเริ่มการแก้ปัญหาก่อนหนึ่งปัญหาแรกก็คือฮินกาปิเอเจ็บ พอฮินกาปิเอเจ็บไปเราจะเห็นสังเกตเลยว่าฟิมปงดูอิสระเลยเหมือนเหมือนเริงล่าขึ้นมาเลยหลังจากที่ฮินกาปิเอเจ็บไปเพราะสเคลลี่ลงมาแล้วเอาไม่อยู่เลยครับ เอาแบบเอาไม่อยู่จริงๆคือทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลขึ้นเกมทางด้านขวาแล้วมีฟิมปงเป็นตัวเริ่มหรือแม้กระทั่งฟิมปงมีพื้นที่ เขาผ่านสเคลลี่ไป แล้วก็ได้ cross บอลเข้าไปเปิดยัดเข้าไปโอกาสที่จะเป็นประตูก็ว่ากันไปแต่ว่ากดดันอาร์เซนอลได้ไหมได้ครับ พอได้ขนาดนี้นะครับสิ่งที่อาร์เตต้าต้องแก้เกมต่อมานั่นก็คือการเปลี่ยนทอสซาออกไปถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนทอสซาเองติดใบเหลืองครับพอติดใบเหลืองแล้วเนี่ยการจะลงมาช่วยเอ่อจะจะลงมาช่วยในเรื่องของเกมรับกับตัวของสเคลลี่ทำไม่ได้ในเรื่องของการตัดเกมหรือต่างๆนานา โอกาสจะเสียประตูมันมีสูงครับอืมเพราะว่าถ้าเติดตัวของทอสซาเองไม่ตัดเกมช่วยสเคลลี่แต่ตัวเขาติดใบเหลืองอยู่มันทำไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องเปลี่ยนออกไปนะครับส่งตัวของมาร์ตี้ลงมา เออพอมาร์ตี้ลงมาเกมของอาร์เซนอลมันก็ไม่ได้ดีเด่นขึ้นอะไรขนาดนั้น ก็อย่างที่เราทราบกันไปมาร์ตี้เองไม่ใช่นักเตะที่ลงมาแล้วเปลี่ยนเกมได้ไม่ใช่ยุคก่อนแล้วครับ เป็นมาร์ตี้ที่ผมว่า มาร์ตี้เองไม่ได้ไม่ได้พัฒนาขึ้นไปยกระดับการเล่นของตัวเองขึ้นไปแล้วฉีกออกไปมันจะไม่เหมือนกับตัวของทรอซาผมว่าวันนี้เสียดายที่ทรอซาเองติดเหลือง อาร์เตต้าจำเป็นต้องส่งตัวของ มาร์ตี้ลงมาเพื่อช่วยในเรื่องของเกมรับกับฝั่งของสเคลลี่เนี่ยแหละเพราะสองคนนี้ลงมาเกมของอาร์เซนอลมันไม่สามารถที่จะไปแลกกับลิเวอร์พูลได้ถามว่าทำไมถึงแลกไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนที่จะหยุดตัวของฟิมปง ถ้าอาร์เซนอลเปิดเกมรุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลโอกาสที่จะโดนเกมของฟิมปงมีสูงมากแล้วมันจะเป็นบ่อทันทีนะครับจากศูนย์ จากวันนี้หนึ่งแต้มมันจะไม่เหลือคะแนนให้กับอาร์เซนอลแล้ววันนี้ได้เล่นใน เอมิเรตส์ด้วยมันก็เลยทำให้อาร์เตต้าเองได้แค่เปลี่ยนผู้เล่นลงไปไม่สามารถที่จะเดินหน้าหรือแม้กระทั่งเอาหน้าขึ้นไปยืนคู่เอาเคซุสไปยืนกับตัวของโยคาเรสไม่สามารถเสี่ยงตรงนั้นได้ผมมองแบบนั้น ก็ทำได้เต็มที่ก็คือการเปลี่ยนผู้เล่น อีกคนหนึ่งที่น่าชื่นชมของลิเวอร์พูลนั่นก็คือเกอร์เคสเกอร์เคสเองวันนี้วิ่งทั้งเกม ยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่เราจะเห็นเลยว่าซาก้าเองผ่านเกอร์เคสยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเกอร์เคสเองเริ่มจับทางซาก้าได้ซาก้าเองไม่สามารถผ่านเกอร์เคสได้เหมือนกับช่วงแรกๆของเกมการเปลี่ยนเอามาดุยเก้ลงมาอันนี้ผมเห็นด้วยกับอาร์เตต้าใช้จังหวะนี้แล้วก็ใช้ผู้เล่นคนใหม่ๆลงมาเพื่อเปลี่ยนวิธีการเล่นให้กับเคอร์เคสก็มีโอกาสที่ตัวของมาดุยเก้ลงมาแล้วก็กระชากหนีไปแล้วก็เปิด ผ่านหน้าปากประตูมาแต่ว่ามันก็ไม่มีนักเตะอาร์เซนอลตรงนั้น เออนั่นแหละครับถึงจะเปลี่ยนเอาทั้งเอเซ่เปลี่ยนเอามาดูเก้ลงมาเกมของอาร์เซนอลมันก็ยังไม่สามารถที่จะเจาะลิเวอร์พูลได้โอกาสที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลในช่วงครึ่งหลังก็คงเป็นท้ายเกมเลยที่กราเบียลได้ขึ้นไปโหม่งแต่ว่าไม่เต็มบอลก็ไม่ไปไหนต่อออกหลังไปนะครับก็น่าเสียดายสำหรับอาร์เซนอลในเกมนี้ มันมันก็เลยอย่างอย่างที่ผมพูดไปเราก็เลยไม่ได้เห็นเกมรุกเต็มรูปแบบของอาร์เซนอล เพราะข้างหลังของอาร์เซนอลยังมีห่วงอยู่ครับฟิมปงเป็นตัวอันตรายจริงๆวิ่งตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมโดยที่ความเร็วของเขาเป็นปัญหามากๆแล้วพอมาเจอกับสเคลลี่เองที่เอาเขาไม่อยู่ ก็เลยเป็นปัญหาครับในเกมนี้ก็แก้กันไป เอ่อไม่ได้มองว่าอาร์เซนอลประมาทหรือเล่นแบบแหมไม่เอาไม่ไม่เต็มที่ไม่เต็มสูบผมว่าใครๆก็อยากชนะแหละอาร์เตต้าก็แหมก็อยากชนะแหละดูอย่าง จังหวะที่แหมซาก้าได้มีโอกาสได้เปิดได้ยิงหรือแม้กระทั่งลูกครึ่งหลังที่ชูเบเบนดี้โฉบเข้าไปอ่ะที่ทอสซาก่อนที่เขาจะถูกเปลี่ยนตัวไปเขามุด cut in เข้าไปข้างในลูกนั้นสวยจริงๆนะเปิดให้กับชูเบเบนดี้แล้วชูเบเบนดี้โฉบมาแต่ว่าซาก้าว่างอยู่ ว่างแบบว่างเลยอ่ะแต่ว่าชูบิเมนดี้เองเขาก็คงไม่เห็นอ่ะคือมันเล่นไปตามจังหวะของเกมอ่ะก็น่าเสียดายจังหวะหลายจังหวะของอาร์เซนอลที่มันที่มันดูกึดกึดนิดๆหน่อยๆขาดขาดเกินเกินก็แล้วกัน มันมันก็เลยไม่ไม่สามารถคือต้องชมเกมรับของลิเวอร์พูลด้วย ยืนกันเต็มในกรอบเขตโทษพอยืนแบบนี้เกมมันก็เหนียวแน่นขึ้นลิเวอร์พูลช่วงหลังเนี่ยผมว่าด้วยความที่ตัวผู้เล่นเขาไม่อำนวยให้เขาไปเล่นเกมแบบ ในช่วงหรือเหมือหรือแม้กระทั่งฟอร์มที่เป็นเป็นปีที่แล้วนะครับเพราะว่าปีกของลิเวอร์พูลมันหายไปจริงๆแล้วตอนนี้โมซาลาห์เองก็ก็ติดนะครับติดเกมทีมชาติด้วยมันเลยทำให้ลิเวอร์พูลเองไม่สามารถที่จะไปเล่นเกมของตัวเองเหมือนกับเดิมๆได้นะครับก็ต้องเล่นแบบนี้แหละเอาอดทนเล่นเอาเพื่อเอาคะแนนอย่าลืมนะครับว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ต้องต้องเน้นไปที่พื้นที่ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนส่วนจะแชมป์ไม่แชมป์เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปทีละเกมก็แล้วกันก็ทำให้ดีที่สุดในแต่ละเกมครับทำให้คู่คู่แข่งเล่นยากวันนี้ก็อาร์เซนอลเล่นยากจริง ไม่ได้เจาะลิเวอร์พูลง่ายเลยครับวันนี้เราไม่ได้เห็นทั้งอาริสันแล้วก็ลายาในการบินเซฟนู่นนั่นนี่นะแล้วก็โอกาสของลิเวอร์พูลก็คงมาจากลูกฟรีคิกของโซโบสไล ได้ยิงก็เสียวๆเหมือนกันผมเชื่อว่าแฟนๆของลิเวอร์พูลเองก็รออยู่เหมือนกันมีลูกที่ปั่นโค้งพักข้ามคานไปนิดนึงส่วนอีกลูกนึงก็ยิงเต็มข้อออกไปค่อนข้างไกลเหมือนกันสำหรับตัวของโซโบสไลในเกมนี้ เอ่อช่วงท้ายๆก็มีเหตุชุลมุนกันนิดนึงนะจังจังหวะของแบดลี่ผมว่ามาร์ตี้จังหวะนั้นนะไม่เห็น ไม่เห็นข้อเท้าของแบดลี่ที่มันบิดจริงๆเพราะว่าวิ่งตามกันมาแล้วมองแต่บอล แล้วก็เห็นแบดลี่เนี่ยลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็เลยเอาบอลเนี่ยทุ่มเข้าใส่ก็คิดว่าถ่วงเวลา แต่แต่โอ้โหพอไปดูภาพช้ากันเราเห็นข้อเท้าของแบดลี่มันบิดแบบอือหือ บิดจริงๆผมโอ้โหผมเห็นแล้วผมน่าจะพักโอ้โหผมไม่รู้เหมือนกันจะต้องไปตามข่าวเหมือนกันนะครับสำหรับแฟนๆของลิเวอร์พูลด้วยว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าบิดจริงๆโอ้โหแบบ คือผู้เล่นของลิเวอร์พูลถึงกรูกันเข้ามาหามาร์ติเนลลี่ในในช่วงท้ายกันแบบนั้นก็มีชุลมุนนิดหน่อยอะแต่มาร์ตี้อะผมเข้าใจว่าเขาไม่เห็น พอไม่เห็นก็เลยรู้สึกว่าแบดลี่เองอะเออ เหมือนเหมือนแกล้งเจ็บแต่จริงๆเจ็บจริงๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะคือมาร์ตี้เองอะเห็นว่ามันอยู่ข้างสนาม เขาก็เลยคิดว่าถ้าเจ็บก็ออกไปแต่แต่ด้วยความที่แบดลี่เองไม่ได้เจ็บแบบ แบบล้มล้มเข่าไปกระแทกพื้นหญ้าแล้วก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับขู่ข้อเท้าแบบบิดแบบน่ากลัวเหมือนกันนะครับคือไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ก็ต้องมีเปลสุดท้ายใช้เปลในการในการหามออกไปในช่วงท้ายก็มีเหตุนิดหน่อยแหละก็ไม่ได้ไม่ได้สาหัสอะไรก็มุ่งมั่นแหละครับอยากเอาชนะ จบเกมนะครับก็เสมอกันไปนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมนี้อาร์เซนอลก็คงรู้สึกเสียหายแหละเพราะว่าสองเกมที่เจอกันมาอาร์เซนอลมีแค่แต้มเดียวส่วนลิเวอร์พูลได้ไปถึงสี่คะแนนจากการเจอกับอาร์เซนอลไงลิเวอร์พูลเองก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับในการพบกัน ว่ากันไปไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ผมแค่รู้สึกว่าอย่างที่ผมพูดไปว่าอาร์เซนอลวันนี้ คืออาจจะมีวิธีการเล่นแบบอื่นก็ได้อาจจะมีหน้าคู่ไหมไม่ไม่ไม่รู้แต่ว่าพอด้วยความที่ฮินกาปิเอเจ็บออกไปมันคือการแก้ปัญหาของอาร์เตต้ามันก็ทำให้รูปเกมของอาร์เซนอลออกมาแบบแบบที่เราเห็นนี่คือการเปลี่ยนผู้เล่นเท่านั้นเองไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้อาจจะเพิ่มหน้าไหมอาจจะเพิ่มตรงกลางเอาถอดหลังออกอะไรเงี้ยยืนหลังสาม มันไม่สามารถทำได้ครับเพราะเกมของฟิมปงมันมันช่วยค้ำลิเวอร์พูลได้ในเกมนี้จริงๆแล้วต้องชมฟอร์มของเกอร์เคลสด้วยยอดเยี่ยมมากครับก็มันเลยทำให้วันนี้ลิเวอร์พูลตามการคาดการณ์นะครับว่าน่าจะเอาอาร์เซนอลมาอยู่ในเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วยอะไรด้วยแต่สุดท้ายเอาอยู่ครับสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ได้หนึ่งคะแนนออกไปจากถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมก็ถือว่า คือผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเองวันนี้ไม่ได้มาเพื่อเอาเสมอหรอกเขาก็มีวิธีการเล่นของเขาเพื่อจะเอาชนะอาร์เซนอลได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ชนะเท่านั้นเองส่วนอาร์เซนอลก็อยากจะเอาชนะลิเวอร์พูลนี่แหละแต่ก็ทำไม่ได้เหมือนกันก็เดี๋ยวไปว่ากันนะครับหลังจากนี้ไปอาร์เซนอลจะมีสองเกมนะครับอย่างที่พูดไปมี เอฟ เอ Cup กับลีกคัพส่วนลิเวอร์พูลนั้นมีแค่ เอฟ เอ Cup แล้วเดี๋ยวจะกลับไปเล่นพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลจะพบกับเบอร์ลี่ส่วนอาร์เซนอลจะ พบกับ Nottingham Forest ในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดแล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบแปดสำหรับเกมพรีเมียร์ลีก เอาใจช่วยกันต่อไปแล้วกันอาร์เซนอลวันนี้ถามว่าผมว่าแฟนๆก็คงผิดหวังแหละเพราะว่าเล่นในเอมิเรตส์แล้วก็คงอยากที่จะล้างแค้นลิเวอร์พูลด้วย โยเคเรสอืม มันเงียบเพราะว่าเกมของอาร์เซนอลมันไม่เหมือนเดิม อืมเกมของอาร์เซนอลไม่เหมือนเดิมไม่ได้มีโอกาสง้างหรอกครับแล้วก็มีจังหวะเล่นสวยๆบ้างจังหวะหนึ่ง ที่เปิดบอลให้กับทิมเบอร์หลุดเข้าไปเออวันนี้พูดลืมพูดถึงทิมเบอร์ ทิมเบอร์การสอดขึ้นไปของเขาผมว่ามิติของการสอดเกมขึ้นไปของทิมเบอร์สวยหลายครั้งเหมือนกัน แต่มันเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เท่านั้นเองผมชอบเหมือนกันนะจังหวะการสอดขึ้นไปของทิมเบอร์มันดูมีมิติในการเล่นมันช่วย ให้อาร์เซนอลมีพื้นที่เล่นมากขึ้นแล้วเขาทำได้ดีแต่ว่าการ cross บอลเข้ามาบางทีมันสุดเท้าไปบ้างบางทีมัน แม่มันน้ำหนักมันขาดไปอ่ะคือนิดเดียวเท่านั้นเองอาจจะต้องไปเพิ่มตรงนั้นด้วยเหมือนกันถ้าทิมเบอร์กลายเป็นคนที่ทะลุขึ้นมาในในลักษณะแบบวันนี้ของอาร์เซนอลแล้วเปิดบอลได้ดีคมคม มีจังหวะการเล่นที่นิ่งกว่านี้หรือไม่ต้องรีบเปิดขนาดนั้นอาร์เซนอลอาจจะมี มีการมีการโจมตีคู่แข่งที่ที่หลากหลายขึ้นมากกว่าเดิมเพราะว่าปกติก็จะใช้แค่ซาก้าโอเดการ์ดรวมถึงการวิ่งหลอกขึ้นไปแบบนี้แต่ว่ากลายเป็นทิมเบอร์กลายเป็นคนที่อันตรายขึ้นมาในกรอบเขตโทษอาร์เซนอลก็จะมีผู้เล่นที่เพิ่มความอันตรายขึ้นด้วยเหมือนกันต้องรอดูเกมต่อไปครับกับเกมที่อาร์เซนอลจะไปเยือนฟอเรสต์จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน ก็คาดหวัง เอ่อลิเวอร์พูลก็คงคาดหวังในเรื่องของผู้เล่นใหม่แหละในเรื่องของเกมรับไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์เองหรือมิดฟิลด์ส่วนอาร์เซนอลจะเอาเพิ่มไหมอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันข่าวข่าวเองก็ยังคงเงียบๆอยู่หรือ หรืออาจจะไปช่วงซัมเมอร์ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วกันนะครับทั้งอาการการบาดเจ็บของแบดลี่ของลิเวอร์พูลด้วยว่าจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ลิเวอร์พูลเองก็ต้องแก้ปัญหาในเกมต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่าจะมาเล่นในลักษณะแบบเดิม ถ้าเล่นแบบเดิมก็ต้องใช้โจโกเมสลงมายืนและเล่นในลักษณะเดียวกับแบดลี่ ก็ต้องก็ต้องรอดูนะครับว่าเกมต่อๆไปของสล็อตกับลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงส่วนอาร์เซนอล ก็ต้องสู้กันต่อไประยะช่องว่างหกคะแนนในลีกจะเป็นยังไงในต่อไปเกมต่อๆไปเดี๋ยวเราคงได้รู้กัน ก่อนจะจากลากันไปเหมือนเดิมนะผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยในเรื่องของการสนับสนุนช่องผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ